ฉลาดซื้อ ฉลาดคิด ฉลาดใช้ชีวิตในยุคบริโภคนิยม กับนิตยสารฉลาดซื้อ
เมื่อหน้ากากอนามัยกลายเป็นของจำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่กลายมาเป็นเรื่องกวนใจอาจจะไม่ใช่แค่รู้สึกอึดอัดนะคะ แต่มันคืออาการผื่นแพ้หน้ากาก และบางคนเกิดปัญหาสิวขึ้นมาอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงค่ะ เรามาหาวิธีการรับมือกันนะคะ การสวมหน้ากากอนามัยตลอดวันและต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน อาจก่อให้เกิดผื่นหรือตุ่มแดง มีอาการคันบริเวณที่สวมหน้ากาก หรือบริเวณใบหูได้ แบบนี้ก็คืออาการผื่นแพ้ค่ะ ถ้ารุนแรงถึงขั้นมีตุ่มน้ำ น้ำเหลืองซึม ก็ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ในรายที่มีอาการเบาๆ อย่างเช่นมีผื่นแดง คันยิบยิบ อาจจะต้องเปลี่ยนหน้ากากอนามัย เลือกประเภทและขนาดที่เหมาะสม และที่สำคัญต้องรักษาความสะอาด อย่าประหยัดจนเกินไป หน้ากากอนามัยราคาลดลงแล้ว ชนิดใช้ครั้งเดียวทิ้ง ก็ควรเป็นครั้งเดียวทิ้งจริงๆ ชนิดผ้าซักได้ ต้องหมั่นทำความสะอาดค่ะ การระคายเคืองหรือแพ้ สาเหตุที่พบบ่อยเกิดจากการเสียดสี การสวมใส่ที่แน่นเกินไป เพราะขนาดหน้ากากไม่เหมาะกับใบหน้า หรือสายคล้องตึงเกินไป ทำให้บริเวณใบหูถูกเสียดสี ตลอดจนความอับชื้นจากเหงื่อ ครีม และเครื่องสำอางที่ทาบนใบหน้าค่ะ หรือแม้แต่การแพ้สารที่เป็นส่วนประกอบของหน้ากาก อย่างเช่นกาวผ้า สีย้อมผ้า พลาสติก ยาง ดังนั้นนะคะ ต้องทดลองหาให้พบหน้ากากที่เหมาะกับตัวเองค่ะ สิวจากการสวมหน้ากาก สาเหตุของการเกิดสิวเมื่อใช้หน้ากากอนามัย พบได้บ่อยใน2ลักษณะค่ะ คือการเสียดสีกับหน้ากากของผิวหน้า ซึ่งอาจรบกวนการผลัดเซลล์ผิว บริเวณที่ถูกเสียดสีจึงปรากฏสิว และอีกสาเหตุที่พบบ่อย คือความอบอ้าวที่เกิดจากการใส่หน้ากาก ทำให้น้ำมันถูกขับออกจากผิวมากขึ้น เมื่อรวมกับเครื่องสำอางหรือครีมที่เคลือบผิวหน้า อาจก่อให้เกิดการอุดตันของรูขุมขนจนกลายเป็นสิวได้ค่ะ มีวิธีป้องกันและแก้ไขปัญหาสิวจากการใส่หน้ากากอนามัยมาแนะนำกันค่ะ 1. ควรงดแต่งหน้าในช่วงที่สิวเห่อเพื่อลดปัญหาการอุดตัน ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์เจลแต้มสิวที่ช่วยให้สิวยุบเร็ว อาจเลือกมาใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน อ่านฉลากและคู่มือการใช้ให้ถูกต้อง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อนจากการแพ้สารในเจลค่ะ 2. หากสิวหายแล้ว ควรเลือกเครื่องสำอางที่เนื้อบางเบา ถ้าเป็นไปได้ก็งดแต่งหน้าสักพักสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายค่ะ 3. รักษาความสะอาดของผิว เมื่อกลับถึงบ้านก็ควรรีบล้างหน้าค่ะ 4. ลดเวลาการสวมใส่หน้ากากอนามัยลง สวมเฉพาะเมื่อจำเป็น หรืออยู่ในสถานที่สาธารณะค่ะ 5. เปลี่ยนหน้ากากอนามัยให้บ่อย อย่าใช้ซ้ำ กรณีหน้ากากผ้า ซักใช้ใหม่ทุกวันค่ะ
ติดตามข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้บริโภค จากนิตยสารฉลาดซื้อได้ทาง www.ฉลาดซื้อ.com และ Facebook Fanpage นิตยสารฉลาดซื้อ มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค